โขกได้โขกหน้าได้แต่อย่าไปโขกศีรษะเขาหรือโขกคางเขาก็ต้องระวังด้วยใช่ไหมครับแต่ไม้นี้ถ้าที่จะเข้าคือคนสำหรับคนที่ชอบแบบดุดันแล้วก็ไม่กลัวหัวแข็งเข้าได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะใช้คือในลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามจริงโขกมันก็มีหลายแบบนะครับคือลักษณะเขาต่อยมาต่อยอย่างนี้ปุ๊บเราเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ขวิดอย่างนี้ก็ได้คือใช้ลักษณะขวิดเข้าอย่างเงี้ย ครับ อย่างนี้ได้หมดเลย หรือในกรณีที่เขากอดกอดเอวเราเนี้ย เราใช้หัวโขกอย่างนี้ได้หรือเขามาจากข้างหลังจับเราเนี้ยโขกไปอย่างเงี้ยเอานี้กระแทกไปอันนี้ก็ได้อยู่ที่การใช้งานแต่ว่าถ้าโบราณจริงๆมันไม่มีการมากอดข้างหลังหรอกแต่ว่ามันก็ต้องฝึกโขกหลังโขกขวิด หัวโขกหรือไม่อีกท่าหนึ่งคือเรียกว่าอะไร ฤาษีมุตสะ มันก็จะมีท่านะครับฤาษีมุตสะคือลักษณะมานี้เขาต่อยต่อยมาเบี่ยงมาเงี้ย ย่อตัวต่ำแล้วก็พุ่งไปเข้าไปมุดมุดที่จะต่ำลงนะครับคือลักษณะมานี้ เมื่อกี้ผมเอาเอาหน้าผากโขกใช่ไหมครับที่ขอมาคือใช้หน้าผากโขกนี่แต่ถ้าฤาษีมุตสะคือมันจะพุ่งเข้าไป